สวัสดีค่ะ
แอฟตอบแล้วหลังถูกจับจิ้นแหวนคู่ทิมพิธา ทิ้งท้ายชัดเจน เรียกได้ว่ากลับมามีกระแสจิ้นให้แฟนคลับได้จับตามองกันอีกแล้วสำหรับแอฟทักษอร และทิมพิธา ที่ต่างพาลูกสาว น้องปีใหม่และน้องพี่พิมพ์ ไปดูคอนเสิร์ตในวันเดียวกัน และมีโมเมนต์ได้ถ่ายรูปร่วมกัน จนคนอดเชียร์ไม่ได้ นอกจากนี้ชาวเน็ตก็ยังจับตาไม่เลิกหลังสาวแอฟได้ออกมาโพสต์รูปชุดวันที่ใส่ไปดูคอนเสิร์ต และมีคนตาดีจ๊ะเอ๋เข้ากับแหวนที่นิ้วนางข้างขวาของสาวแอฟ และภาพของทิมในการแถลงข่าวทำ เอ็ม โอ ยู แปด พรรคที่สวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวาเหมือนกัน ทั้งที่ปกติไม่เคยเห็นใส่ ล่าสุดแอฟได้ออกมาเคลียร์ถึงเรื่องนี้ตอบชัดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง เมื่อถามว่าไม่ใช่แหวนคู่ใช่ไหม แอฟยืนยันว่าไม่ใช่ โดยเป็นแหวนของเจ้าตัวที่ใส่ปกติ เป็นแหวนส่วนตัวไม่มีอะไรเลย พร้อมปิดท้าย แค่นี้เถอะเกรงใจทิมเขา เขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว ทางด้านของพิธีกรฝีปากแซ่บมดดำคชาภา ก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่ถึงเรื่องแอฟกับทิมว่า แอฟกับทิมรู้จักกันมานานมาก เป็นเพื่อนสนิทกัน ตอนน้องปีใหม่กับน้องพี่พิมพ์ เกิดเขาสนิทกับสงกรานต์ เมื่อก่อนทิมกับสงกรานต์เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วบ้านของแอฟกับต่ายอยู่ติดกันมากเลยนะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ